ที่ www.gmmz.tv ครับ
ลืมที่สัญญา
ยังมีอีกหลากหลายความสนุกและความมันมากมายที่ไม่สามารถนำเสนอได้หมด ได้ถูกรวบรวมไว้แล้วใน DVD และ VCD บันทึกการแสดงสด J20 Anniversary Concert ซึ่งคุณสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.shopping8000.com
Come on, straight from my heart to you. All I wanna do, all I wanna say, straight from my heart is you, is love you.
Grammy Wonderland มันหยดหมดตึก
และอีกหนึ่งมหกรรมความสนุกที่เราส่งตรงถึงคุณผู้ชม GMMZ ครั้งต่อไปคืองานนี้เลย Grammy Wonderland 4 ตุลาคมนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับความมันแบบมันหยดหมดตึก ตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืน รับรองเห็นสดหมดทั้งงานที่นี่ที่เดียว
Come on, straight from my heart to you.